นั่งไหมจะได้ไม่เสยมาก
มุมไหนก็รอ อ่านได้ไหมเนี่ยนั่งท่านั่งท่าแปลกๆนะ ไหนลองโพสโชว์รองเท้าดิ เออ ในแบบสุดๆ เออ
เออเหมือนเหมือนอยู่นะเหมือนแต่ก็
เอาแต่ไฟไม่เอาไม้เอาแต่ไม้ไม่เอาไฟเอาแต่เอาเอาแต่ไม้ไม่เอาไฟค้รับพี่
โอ ครับผม
ครับ
ไม่มาแล้ว
ว่าว่าดังเลย
ครับ
ครับ
สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เรา ใช่
อะ
เนี่ย ใช่ไม่ไม่เจอทุกคนนานมากคิดถึงมากใช่
จริง
เมื่อวาน นี่ครบแล้วเหรอครบแล้วห้ามเลิกนะ เป็นไงล่ะ มุกเก่ามาก เอาจดเออ เอาสิมีไหมเรามีบ้างไหม
ฮะ
มีมุกบ้างไหม
ไม่มีอ่ะ
โอเค ครับผม ใครมีอะไรอยากจะคุยกับเราไหมครับเพราะว่าเหมือนเขาจะให้เวลาเราไม่เยอะด้วย
มีไหมมีไหม ใช่
อะไรนะฮะ
แก้มน้องนาง
อ๋อแก้มน้องนาง
อ่าเมื่อไหร่พี่เต้นจะ
ใช่นั่นแต่ผมงงกับคีย์ตลอดว่ามันคีย์ไหน ร้องเป็นไหมแก้มน้องนางอ่ะ
นิดนึง
ยังไงจิ
แก้ม
มันร้องได้ใช่ไหมนี่ร้องได้ไม่ใช่นี่แล้ว ใช่ไหมครับร้องได้
เจ็ดเจ็ดคำ
แก้ม
กว่าใคร
ร้อง
ถึงใคร
ขึ้นว่า
แก้มน้องนาง
แก้ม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 
เอาอีกแล้ว
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จนแทบพสุธาดวงหรือใจหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหน เกินแล้วด้วย
ไม่เป็นไรพี่เติ้ลจ่าย
ไม่
คีย์นี้แหละ คีย์นี้แหละ
คีย์นี้
เปิดบ้างเปิดบ้าง
เปิดบ้าง
ผมร้องไม่เป็นนะครับ
เพลงอื่นก็ได้ เพลงอื่นก็ได้
ฮะ ตัวเชื่อไหม
เธอเชื่อไหมเอาอันนั้นเหรอ
ที่ไดมอนด์สอนไดมอนด์สอน
อ๋อ
เฮ้ยมันจะเพาะอะสิครับ
ยังไงสิ
เฮ้ย ยังอ่ะแป๊บนึงนะ เธอเธอเธอเชื่อไหม
อ่า
ถูกไหมถูกไหม
ไปถูกไหม
ใช่อ่ะพี่เติ้ลไหมได้ไหม
ยังไงนะ เติ้ลล่ะฮะ
เธอเชื่อไหมเมื่อกี้
เธอเชื่อไหม
โอ้ยทำไมเป็น อาร์ แอนด์ บี อ่ะ
เอาเอาเอาอาร์ แอนด์ บี เหรอ ต้องเป็นยังไงสิ
เป็นไทยเดิม
อันนี้ใครเป็นคนตั้งก็ต้องเป็นไทยเดิม เธอเชื่อไหม
ไม่ใช่เธอเชื่อไหม
เธอเชื่อไหม
ตก ฮะ
ถ้าใจเธอนั้นยังว่างอยู่
โอ้ยติดลิขสิทธิ์ไหมอ่ะ
มันร้องได้ใช่ไหมครับพี่เลี้ยง ร้องเล่นๆได้
ได้แหละมั้งไม่เป็นไร
ได้ละมั้งไม่เป็นไร
พี่เติ้ลใจ
ไม่จ่ายนี่ เซ็นทรัล
เอาเมื่อกี้เพลงอะไรแล้วนะครับผมลืมแล้ว อ๋อ นี่
เพลงอะไรนี่
อ๋อถ้าใจจะไหนมองอยู่
อ๋อ อ๋อโอเคเพราะ เพราะมาก ครับผมมีอะไรอยากคุยกับพวกเรา
มีไหมมีไหมเอายกมือครับ
อ๋อ ครั้งนี้รวมพลครั้งนี้อะไร และ และนี่คือแฟนพันธุ์แท้ เติ้ลเฟิร์สวัน
คุณเติ้ลกับคุณเฟิร์สวัน
ครับผม
อ่า
คำถาม
คือ ครั้งนี้เป็นการรวมพลครั้งที่เท่าไหร่และที่ผ่านมาที่ไหนบ้าง
อ่า
อ่า
ขอมีไว้บอร์ดไหมฮะ
ไม่มีไม่มีคิดในหัวเลย
รู้ไหมรู้ไหมเรารู้ไหม ครั้งแรกที่ไหนครับครั้งแรกที่ไหน ชลบุรี
ใช่
ครั้งที่สอง หาดใหญ่
อาใจอาใจ
หาดใหญ่มีปะ
เวสเกต
เวทเวท
เวสเกตครั้งที่สามเวสเก
เวทเกต ใช่ครับ
ต ครั้งที่สี่เซนเซนที่นี่ไหม
ที่นี่
ใช่ไหม
และครั้งที่ห้า
ที่นี่ไงที่นี่ไง
ที่นี่ นี่อันนี้
เอางั้นแสดงว่าครั้งนี้ครั้งที่ห้า
ถูกต้อง
เย้ถูกไหมถูกไหมนี่
ความจำยังดีอยู่ ครับผม
โอ้ยชอบอ่ะชอบชอบตอบคำถามอ่ะ
แต่หนูไม่ได้ตอบเอง
เอาพี่มีมีคำถามไหมคำถามไหม
มีไหมครับ
มีไหม มีไหมยกมือ
ถามสิถามเร็ว ถามเร็ว
ครับผม
ระหว่างภูเขากับทะเลชอบอะไรมากกว่ากันเพราะอะไร
อะไรนะฮะ
ภูเขากับทะเลชอบอะไรมากกว่าเหรอ
เพราะอะไร
ถามใครครับสองคนแล้วฮะ
อ่ะพี่ต้นตอบก่อนไหม
พี่เหรอฮะจริงๆมันแล้วแต่ช่วง แต่ว่าช่วงนี้คือปกติอะชอบทะเล แต่ช่วงนี้ร้อน อุ้ย อุ้ยเธอเชื่อไหม
เดี๋ยว ได้ไง
ชอบชอบตอนนี้เหรอตอนนี้น่าจะชอบชอบภูเขาอยากแบบไปนอนป่า
เหรอ
คืออยากไปเดินป่าแล้วก็ผูกผูกเปนอนแล้วก็นอนตรงนั้นไปเลยแบบเงียบๆคนเดียว อ๋อ อ๋อ อ๋อเพราะว่าคิวถ่ายเขมจิราออกอ่ะนี่
อ่าแต่ไม่บอกหรอกนะ
อ่า อ่า
ใช่เดี๋ยวโดนปรับแต่ว่าเร็วๆนี้แหละ ใช่
อืม
แต่พูดไม่ได้พูดไม่ได้ ใช่
ครับผมอ่ะแล้วเราชอบอะไรมั่ง
อ๋อผมผม ผมชอบ ชอบภูเขา เพราะว่ามันเย็น
เพราะมีใครไปด้วยเปล่าแบบไปภูเขาอ่ะคือ
ฮะ
ไปคนเดียวไปคนเดียว
เอาภูเขาไปคนเดียว ไปคนเดียว
ไปคนเดียวไม่ได้มันมืดมันอันตรายทำไงอ่ะ
ผมมีไปจ่าย
แล้วเจอแบบนี่ยุง
นะก็กัดยุงก่อน
อันนี้เหมือนแบบเรากลัวรองเท้ากัดเราก็กัดรองเท้าก่อน
ได้
อันนี้เจอยุงเราไม่อยากให้ยุงกัด
เรากัดยุง
โอ้ครับพี่ไม่จำเป็นแล้วมั้ง
<laughs> อ๋อมันแต่มันมีตัวอื่นอีกนะ
อ๋อมีเรื่องอะไรอีกเหรอ่
ใช
เช่น เช่น เช่น
ฮะ มีอะไรอ่ะ
มันก็มีแมลงอีกตั้งหลายหลายอันที่จะมาทำร้ายผมอะ
อ่ะ แมลงสาบ
โอ้แมลงสาบกลัวเลยผมวิ่งเลย
พี่ก็วิ่งเหมือนกัน
<laughs>
ใช่
ฮะ
ไปด้วยได้เปล่า
ก็ไปสิ
เขาก็อยากชวนอยู่แล้วถ้าไปอ่ะ ทำเป็นไปคนเดียว
ไม่ไม่หมายถึงพวกเราอะไปด้วยได้ไหม
อ๋อ ไปได้อยู่แล้วครับ
ไปไหมล่ะ
ไป ชวนไหม
ไปพี่เติ้ลซื้อ
ซื้ออะไร
ถ้าซื้ออะไรฮะ
ซื้อทัวร์ทัวร์เขาเรียกอะไร
ตัวอะไร
ทัวร์เนี่ยพี่พี่อยากไป
อ๋อครับผม โหเงียบเลย
อ่าไปไปกัน
อ๋อนี่ล่าสุดนี้เรามีเพิ่งมีประกาศแฟนมีตออกมา
อ่ะ อ่า fan meet fan meet fan meet gen สาม นี่ ที่ญี่ปุ่น
แต่
ประเทศไทยมีสิทธิ์ไหมคะ
ประเทศไทยมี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 แต่ว่ายังไม่บอก
อะไรนะฮะ เพราะว่าพี่ออฟพูดแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่มีมาพูดแล้วใช่
พี่ออฟพูดแล้วพี่ออฟพูดแล้วที่ไทยนี่
มีแน่นอนแต่ว่ารอประกาศนะ
spoil นี้ spoil หน่อยไม่ได้หรอ
เธอเธอเชื่อไหม
spoil อะไรอ่ะ
ไม่มีเพลงนี้
แต่ไม่มีเพลงนี้ไม่มีเพลงนี้
ยี่สิบหกฮะ
ยี่สิบหกเหรอได้ไหมสักหนึ่ง
เฮ้ยยัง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 
นิดนึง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 นั่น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 
เต้นเหรอ สลับที่กันหน่อย อ่า
เอาสักหนึ่งเพลง
หนึ่งเพลงเหรอเออ
หนึ่งเพลงได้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 ครับ
จะดีเหรอ อ่ะ พี่เติ้ล spoil สิ ผมไม่เกี่ยวละ
เต้น spoil สามเพลงแล้วเหรอ อ๋อกีตาร์ <laughs> ไม่แต่ว่าพี่ดีดแต่คอร์ดพี่ไม่ได้ร้องนะ
อ้าว ว่าพี่เติ้ล spoil ไปแล้วเหรอครับ เพลงอะไรบ้างอ่ะ
ไม่เอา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  พูดไม่ได้
เอาแล้ว spoil ได้ยังไง
พี่ไม่ได้ร้องเลยครับ
แล้วก็ดีคอร์ดก็รู้ไง
ไม่รู้ไม่รู้
แล้วผมเต้นด้วยเหรอ
อ่ะสักหนึ่งเพลงได้ไหม
ฮะ
ท่อนฮุกสักสักฮุกหนึ่ง
เพลงไหนล่ะ
อะไรก็ได้
ไม่งั้นจะขอหมูเด้งนะ
หมูเด้งหมูเด้งเต้นยังไงพี่เต้นให้ดูได้ไหมอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวผมเต้นตาม
มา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 หมูเด้ง
เอาพี่เต้นให้ดูสิ
ไม่ไม่เป็นไม่เป็นพี่ร้องเป็นอย่างเดียวแต่พี่
เอาขอหมูเด้งแบบ อาร์ แอนด์ บี กันนะ
ยังไงอะยังไง
ก็ลองลองดู
ได้ทำให้พี่ดูก่อน
พี่เติ้ลถนัดกว่า
พี่ไม่ถนัดเลยอะ
ผมไปลูกทุ่งอ่ะสิ
<laughs> ขอหมูเด้งแบบ อาร์ แอนด์ บี
ฮะ
สักหนึ่ง
ยังไงอ่ะ
มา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 หมูเด้งแต่ขอเป็น อาร์ แอนด์ บี
มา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  โม
ว้าว เด้งอ่ะ
เด้ง
ขอเด้งแบบสวยๆได้ไหมเมโลดี้สวยๆหน่อย
อะ พี่เติ้ลเอาสิ ยังไงอะ
เมื่อกี้ขึ้นว่าไงนะ
มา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 หมูเด้ง
ไม่ใช่เมื่อกี้ที่เปิดร้องอ่ะ
ไม่รู้จำไม่ได้ลืมแล้วได้รอบเดียว
เอาเอาใหม่เอาใหม่ก็ได้เอาใหม่ เรา
ไม่ใช่ก็พี่เติ้ลก็เอาสิมาเอาผมอะไรล่ะ
เอาไปเรื่องอื่นดีกว่า
เฮ้ยพี่เติ้ลขี้โกงพี่เติ้ลยังไม่ได้ร้องเลย
ไม่เอาหมูเด้งเดี๋ยวเราร้องวันที่ยี่สิบหก
เหรอ
อ่ะ โอ้มีคนไม่ได้ไป
ทำไงดีอ่ะ
รถขายบัตรเพิ่ม
หรอ
เสือ
อยากเปิดเพิ่มแต่ว่าได้ไหมไม่ได้ หรอ แต่จริงๆมีงานร้องเพลงอีกเยอะเลยนะ ที่ยังบอกไม่ได้
หรอ
ดูได้ดูตารางงานไปเนี้ย
ดูดูดู อะไรนะฮะ ปีใหม่จะได้เจอกันไหม
โอ้ยปีใหม่ยัง
คริสต์มาสได้ไหมคริสต์มาส
เฮ้ยอย่าเพิ่งพูดสิ
อะไรพี่หมายถึงว่าเดี๋ยวคริสต์มาส
พี่เลี้ยงจับเสื้อแล้วเนี่ย
หมายถึงว่าคิด พี่ชอบคริสต์มาสมาก พี่ชอบคิดไหม
ไม่มี
พี่ยังไม่ได้พูดพี่
ไม่มีคริสต์มาส ไปเที่ยวคนเดียวใคร ใครไม่ไม่ใช่หมายถึงใครไปเที่ยวคนเดียว
อยากเขาดาวด้วยกัน
เขาดาวเหรอผมก็อยากเหมือนกันน่ะ
เรามีงานเขาดาวที่ไหนไหมฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เลี้ยงขายงานให้
อ่า
พี่เลี้ยงบอกเป็นทุกอย่างละ
<laughs> แล้วจะปิดอีกแล้วเหรอครับ
ก็มามากี่ทีก็ได้
ได้ไหมมีมีไหม
พี่มา
มีไหมอ่ะ
ปีนี้พี่มาได้สิบรอบ พี่ก็มา
ผมมาได้อีกร้อยรอบอ้าว
มันร้อยรอบมันเกินวันแล้ว
เอ้าก็มาวันละสิบรอบ
ถ้าไม่มานะ ถ้าไม่มานะ
อ้าว <laughs> เต้นเพลงอะไรอ่ะครับ
มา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 หมูเด้งหมูเด้ง
หมูเด้งเต้นไม่เป็นน่ะ
งั้นเราเป็นหมูเด้งได้ไหม
ฮะ
เป็นหมูเด้งได้ไหม
เป็นได้ยังไงอ่ะ
หมูอ่ะไม่เคยดูหมูเด้งหรอ
เคยดูแต่ต้องเป็นยังไงอ่ะ
หมูเด้งไง แต่พี่รดน้ำพี่ฉีดยา
อย่ามาจับหนูนะ
เออกัดด้วยกัดด้วยกัดด้วย
แต่มันลึกมันจะเลอะเสื้อสิ
เอามันจะเลอะเหรอ
อ่ะ
เอาหมูเด้งก็ต้องกัดพี่เลี้ยงไง
<laughs>
ก็ได้ไม่เลี้ยง
อ่ะพี่เติ้ลกัดพี่เลี้ยงแล้ว ต่อเล่น
ไอมีอะไรอยากถามเราไหม
มีไหมมีอีกไหม
วันที่ยี่สิบห้าเตรียมตัวไปเป็นนายแบบปะคะ
อ่า
เออจริงวันที่สิบห้านี่
ไปคนเดียวเหงาอะ
อะผมเหรอ
ไปได้ไหมไปไปส่งพี่
ผมมีถ่ายงานอื่นนะสิ
เออใช่เหรอ
ใช่
งานอะไรก่อน
ก็บอกไม่ได้
เฟิร์สเฟิร์สจะเลยเฟิร์ส
มันบอกไม่ได้
บอกไปแล้ว
<laughs> แต่ไม่บอกไงว่างานอะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฟิร์สไม่เป็นไร ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
เหรอ
ไม่ได้ยิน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 
ไออะไรนะฮะพร้อมมันเป็นในแบบอย่างพร้อม
ลองเดินแบบให้ดูได้ไหมนิดนึง
เฟิร์สสอนพี่หน่อยครับ
แต่พี่เติ้ลเดินเก่งกว่าผมอีกอ่ะ
โง่โหพี่เดินเก่งยังไงใช่เป็นพี่วันไม่ใช่เหรอยังไงสิ
อ๋อ มือมือมือ
มือมือล้วงกระเป๋าโอเคครับสองเท้าก้าวเข้ามายังไงซิต่อ
เก้า
เอาเอาส้นลงก่อนเหรออ๋อต้องบิดสะโพกด้วยเอาบิดสะโพกต่อมา
ไม่บิดไม่บิด
อ่ะยังไงสิ
อ๋อพี่วันใช่ไหมเอาใหม่เอาใหม่
ขอแบบโอเคครับ
นี่ดูนะดูนะตึงหน้าตึงก่อน
หน้าตึงจริงเหรอได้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 
ยังไง อย่าฟันห้ามห้ามเห็นฟันห้ามเห็นฟัน
ต้องล้วงต้องต้อง ต้องล้วงสองมือไหม
แล้วแต่
มือเดียวได้ไหม
ได้ครับได้
ห้ามเหมือนฟันด้วย
ห้ามเห็นห้ามเห็นฟันต้องตึง
ดนตรีนะ
บุดที่โป๊ะที่บูดที่โป๊ะที่บุดที่โป๊ะที่บุดที่เห็นฟันไม่ผ่าน
อ่ะงั้นพี่ไม่ไปละยี่ห้า
<laughs> ไปหน่อย
เอาไปเลย
ไปหน่อย
ไปเลย ไปเลย
ไปหน่อย
ไปเลยไปเลยอ๋อขอโทษครับไปครับ
นี่พี่พี่รอไปเชียร์ไงเออ
อ๋อ โอเค ครับผม
มีมีอีกไหมครับทุกคนมีอีกไหม พร้อมม่วนเหรอ
อ่ะ ซ้อมแล้ว
ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่อ่ะแต่ได้หมดอ่ะ <laughs> ล้อเล่น ฮะ
ครับ
ก็ได้จริงๆเข้า character ไปแล้ว
ใช่ครับ
สนุกนะสนุกสนุกมาก ใช
ใช่ครับ
่
เจอนะทำผมหยิกหรือเปล่า
หยิกไหม อาจจะ
<laughs> ไม่รู้ว่าพูดได้ไหม
นิดนึง ฮะ ไม่รู้อาจจะไม่ได้อีกเท่าใน trailer แต่ว่าแบบนิดนึงแบบว่า curl curl
อ่า
เป็นแบบว่าเจตนาเกาหลี
อืม
ชิตหนึ่ง yeah
ฮะ
ชิตหนึ่ง
เจ็ดตัวนะ
yeah
เห็นไหมครับ
เห็น
สสโอ้สลับกันโอ้ยสลับไม่ได้เลย
ได้แต่ผมได้นะ
น้อง จริงเหรอ ยังไงสิ
พูดว่าอะไรนะบทอ่ะ
อันไหนในไพลอตเหรอ คุณเจตอยู่แซวคุณเขมได้ไหมครับ
คุณเจตหยุดซาวุนเข็มได้เลยครับ
เดี๋ยวพ่อครูจะได้ยินเข้า
เดี๋ยวพ่อครูจะได้ยินเข้า
ยังไงต่อนะ
อะไรนะตาบอดอะไรตาบอดนะ
อะไรนะ อ๋อ เลือลืมมา
<laughs>
โอ้โหนี่ดูกี่รอบนี้
โอ้โห เฮ้ยพี่จำได้หมดเลยอ่ะ โอ้ยเก่งอ่ะ
โอ้โห
เอาไหม อะ เป็นเป็นอะไรนะ <laughs> อย่าเป็นนะ
ข้างหลังมีอะไรอยากคุยกับเราไหมครับ
มีไหม <coughs> In the band พี่เติ้ลเอา
สะกิดพี่อีกแล้ว
ฮะพี่เติ้ลเอานิดนึง in the fan ไงภาษาอังกฤษพี่เติ้ลแข็งอะไป
อะไรนะ
ใช่พี่เติ้ลพูดอังกฤษได้จริงๆเมื่อกี้บนรถนี่พี่เติ้ลแบบซ้อมภาษาอังกฤษมาด้วย อันนี้จริงๆจริงๆ
ไม่ได้ซ้อมพี่คุยกับ ChatGPT
<laughs> แล้วคุยเป็นภาษาอังกฤษด้วยแบบลื่นเลย
ไม่ก็เราอยากให้น้องแบบเออ เอาไปใช้ไหม
ไม่เอา ฮะ
อะไรนะฮะ มีโค้ชเติ้ล
โค้ชเติ้ล
ก็เลยไม่ต้องใช้ ChatGPT ไง
ใช่
ทักทาย inter fan หน่อย
พี่เติ้ลไงผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมแปลเป็นไทยอ่ะ
Hello
สวัสดี
My name is
ฉันชื่อ
เติ้ล
เติ้ล
and
แอน แล้ว
ไม่ไปแย่งบทพี่ซะละ
แล้ว แล้ว
First one
first one อ๋ออันนี้ต้องแปลไหม
ไม่ต้องแปลครับ
แปลว่าหนึ่ง
ฮอป
ฮอป
อันนี้คืออะไรจะทำอะไรฮะ
ไม่เจอเอาไปตาทักทาย the fan
Thank you teacher.
Thank you ภาษาจีนได้ไหมจีนได้ไหมจีน
โอ้โห ไปหลายภาษาเลยเหรอ
เชียเชีย อ่า
อ๋อ วายนี่ แปลแปลนี้ให้แปล
ฉันรักคุณ
อันนี้บอกพี่เหรอ
แปล แปล อันนี้แปล
อะไรนะฮะ อ๋อเหยียบนิดนึง ภาษาอื่นอีกมานี่ อันอื่นอีกอัน
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น อาริกาโต เออาริกาโต
ありがとうございます。すいません。
โออิชิ
おはようございます。私はテンです。
เออ イケメンイケメン
イケメン。
イケメン yes ได้แค่นี้เลย
ナイス。
อะ
ナイス。
ไดซุกิมีแปลไดซุกิแต่แปลว่าอะไรนะ อ๋อชอบ
大好き。ฮะ อ่าอันนี้ อ๋อหมดเวลาแล้วเหรอครับ
โอ้ย
อ๋อ อ๋อ
อืม อย่าหมดนะ
พรุ่งนี้เราไม่เจอกันเหรอ อ๋อ อ๋อโอเค
อย่าทำนะ
เราถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปกัน
<laughs> ตามตามเราเล่นครับ
ถ่ายรูปกัน
ไปทำงานสู้ๆนะพรุ่งนี้
มานั่งได้ไหมอ่า บ๊ายบาย
บางไหม
มันจะร่วง อ่ะได้อยู่อันนี้ได้อยู่ ใส่ฟิลเตอร์ไหม
ใส่ใส่ฟิลเตอร์
พี่เลี้ยงใส่ฟิลเตอร์ให้พวกผมไหม เห็นหนูไหมพี่เลี้ยง เราพร้อมทุกนาทีเลย
มีเขียนไหม
ไม่ไม่มีกระดาษอะไรพี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
พี่แท็ก story บอกมาเนี่ย
อืมเดี๋ยวรูปมีรูปถ่ายรูปไว้ใช่
หนูถ่ายรูปถุงไว้
อ่าโอเคโอเค
บอกว่านั่นแหละแต่หนูเขียนในจดหมายของหนูไว้แล้วนะว่าคุณน้า
อืมได้ไม่เป็นไรหรอก
พี่ค่อยแท็กบอกว่าหนูถ่ายรูปถุงไว้ ว่าถุงนี้มีขนมอะไร
อืม
ไม่แน่ใจว่ากลับข้างล่าง
แต่หนูไม่ได้ปิดฝาถุงว่ะ
คือกระดาษพี่อะอยู่ในกระเป๋าแต่ตอนนี้กระเป๋าพี่อยู่ไหนไม่รู้
รีบมากอะมัน
เห็นไหมอ่ะ
เห็นไหมอ่ะ ดาราติดฟิล์มกันเสือก
ใช่ได้
ดาราติดฟิล์มกันเสือก
เติ้ลเติ้ลเติ้ลเห็นเห็นนี่ไหม
พี่ดุยแม่ง
ทำไมถามแบบนั้นฟิล์มดีมากเลยอ่ะฟิล์มกันเสร็จฟิล์มดีมาก
โอ๊ย ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ บ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ
ไปหน่อยได้ไหม
อย่าไปนะ อย่าไปนะ แม่บีจุ๊บจุ๊บหน่อย
จุ๊บจุ๊บหน่อย แม่บีจุ๊บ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 แม่บีจุ๊บจุ๊บด้วย น่ารักอ่ะ น่ารัก พี่วันพี่วัน ขอพี่วันหน่อยค่ะพี่วันหน่อยค่ะ โอ้ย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  ขอพี่วันหน่อยค่ะ เปิดพี่วันหน่อยค่ะพี่วันหน่อยค่ะพี่วันหน่อยค่ะพี่วันเออเออบ๊ายบายพี่วันค่ะอ๋อพี่วันพี่วัน ตันกบเออ ฮอป ฮอปเจ๊บ บ๊ายบาย กินค่ะ เปิดได้กินข้าวนะห้ามหมดข้าวนะ เปิดห้ามหมดข้าวนะ พี่เติ้ล พี่เติ้ล บ๊ายบายนะ
เดี๋ยวของก่อนนะ
อะไรไปปล่อยนะ